สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พูดอีกครั้งถึงคดีเพื่อน แอนนาเปิดใจถึงคดีแตงโม หลังหยุดพูดถึงมา สาม เดือน เป็นคดีใหญ่ที่หลายคนจับตามองความคืบหน้า นั่นก็คือการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ซึ่งเวลาก็ล่วงเลยมา สี่ เดือนแล้ว แต่คดีก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า แอนนาได้ประกาศลาออกจากวงการบันเทิง และได้เปิดใจถึงคดีของแตงโมอีกครั้งว่า เราติดตามคดีตลอดว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร แต่ว่าตอนหลัง มันก็มีหลายประเด็นมาก พอเราออกมาพูดก็ว่าเราหาแสงให้กับตัวเอง วันนี้ที่มาพูดเราหยุดมา สาม เดือน เพื่อดูว่าคดีจะออกมาอย่างไร ถ้ามันออกมาไม่ยุติธรรม เราก็จะออกมาเรียกร้องความยุติธรรม แต่ถ้ามันออกมาสมเหตุสมผล ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ